มาต่อกันที่แบบฝึกหัด แปดจุดแปด นะครับ เขาให้แสดงวิธีการหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ อันแรกเลย กล่องพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดภายในได้ดังรูปเหมือนเดิมครับ สูตรปริมาตรว่าไงนะครับ อ่า สูตรปริมาตรนะครับ ดูนะครับ เหมือนที่เราเรียนไปแล้วเนาะ มันก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเอง อ่า คูณสูงแล้วกันเนาะ ขอเขียนสั้นๆ ซึ่งพื้นที่ฐานแน่นอนพื้นที่ฐานข้อนี้มันเป็นอะไรครับ นี่ฐานมันคือตรงนี้เนาะลูก อ่า มันก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ มันก็คือพื้นที่ฐานมันก็คือสูตรมันก็คือกว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงนั่นเองนะครับ ถ้าเราคูณนะครับ มันก็ได้เป็น ยี่สิบ อ่า กว้างเป็น สิบ แล้วกันเนาะ กว้าง สิบ ยาวเป็น ยี่สิบ นะครับ และความสูงนะครับ ความสูงเป็น ยี่สิบห้า เนาะ หนูก็คูณเลยนะครับ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า สิบ คูณ ยี่สิบ เป็น สองร้อย นะครับ ถูกไหมครับ คูณ ยี่สิบห้า ซึ่งครูขอถอดศูนย์ออกก่อน สอง ตัว ยี่สิบห้า คูณ สอง เป็น ห้าสิบ นะครับ และเติมศูนย์ที่ถูกที่ถอดออก สอง ตัวนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เป็น ห้า เลยลูก ห้าพัน หน่วยนะครับ หน่วยเป็นปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์รบจุด แล้วก็ซมจุดนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ ห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เรียบร้อยจบแล้วครับ หนึ่ง ข้อนะครับ เท่านี้เองนะครับ เรียบร้อย อ่ะต่อไปข้อสองนะครับ ถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดภายในได้ดังรูป ให้หาความจุของถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ปริมาตรนะครับ นะครับ ก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ ซึ่งถ้าหนูดูจากถาดนะครับ ถ้าหนูดูจากถาดจริงๆนะครับ เนี่ยถาดใต้ล่างเนี่ยพื้นที่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมลูก อ่า ก็จะมีกว้างคูณยาวนะครับ วิธีการหาคือใช้กว้างคูณยาวนะครับ ดูนะครับ พื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาว และเราก็คูณกับความสูง ความสูงก็คือความสูงของถาดเนี่ยครับ ห้าเซนติเมตรตรงนี้นะครับ อ่า ความสูงของถาดครับ อ่า เราแทนค่าลงไปนะ กว้างกับยาวนะครับ มันจะเป็น สี่สิบห้า แล้วตรงนี้ก็เป็น สาม อะไรสามสิบ นะครับ อ่ะ กว้าง สามสิบ ยาว สี่สิบห้า แล้วเราคูณความสูง สูงของเราเพียงแค่ ห้า เซนนะครับ อ่ะ หนูลองคูณ ที่เหลือลองคูณนะครับ อ่ะ ดูนะ อ่ะ ครูเอา สี่สิบห้า คูณ ห้า ก่อนแล้วกันนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทดสองนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง เป็น ยี่สิบสอง นะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบห้า แล้วหนูได้ สองร้อยยี่สิบห้า แล้วหนูไปคูณกับ สามสิบ แต่หนูถอดศูนย์ออกก่อนเนาะก็จะได้เป็น สาม ห้า สิบห้า ใส่ ห้า ทดหนึ่ง สาม สอง หก ทดหนึ่ง เป็น เจ็ด สาม สอง หก นะครับ ได้เป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า เติมศูนย์ที่ถอดออกหนึ่งตัวเป็น หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เรียบร้อยนะครับ หน่วยของเราปริมาตรเป็นลูกบาศก์นะครับ อันนี้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือรบจุดซมจุดนั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นปริมาตรของถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็เป็น หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร และสูง หนึ่ง เมตร หาปริมาตรหรือความจุนะครับ นะครับ อ่า ปริมาตรของมันนะครับ ก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ คูณความสูงนะครับ ซึ่งพื้นที่ฐานมันก็คือกว้างคูณยาวเนาะง่ายๆพื้นที่ฐานเพราะฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยม ฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะกว้างคูณยาวแล้วก็คูณความสูงนั่นเองนะครับกว้างยาวบอกมาชัดเจนว่าเป็น หนึ่งจุดสองคูณหนึ่งจุดห้า แล้วความสูงเป็นเลขหนึ่งนะครับโอเคถอดจุดออกลูกมันก็คือ สิบสองคูณสิบห้า นั่นแหละหนูถอดจุดออกก่อนนะครับห้า สอง สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าทดหนึ่งเป็นหกใส่ศูนย์ที่หลักสิบก่อนหนึ่งคูณสองเป็นสอง หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับบวกกันได้เป็นศูนย์เป็นแปดได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแต่หนูอย่าลืมนะว่าไอ้นี่หนึ่งตำแหน่งนะครับไอ้นี่อีกหนึ่งตำแหน่งรวมกันต้องได้เป็นกี่ตำแหน่งลูกรวมกันต้องได้เป็นเท่าไหร่ครับถ้าคูณกันก็คือเอาตำแหน่งบวกตำแหน่งเนาะเทคนิคลัดรวมกันต้องได้เป็นสองตำแหน่งนะครับมาได้หนึ่งร้อยแปดสิบหนูใส่จุดยังไงหนึ่งร้อยแปดสิบหนูนับจากด้านหลังมานะหนึ่ง สองและใส่จุดแสดงคำตอบเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์ หน่วยเป็นหน่วยปริมาตรเป็นลูกบาศก์นะครับอันนี้เป็นลูกบาศก์เมตรก็คือรบจุดมจุดเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วตอบว่า หนึ่งจุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรหรือจะตอบว่า หนึ่งจุดแปด ลูกบาศก์เมตรก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับเพราะว่าศูนย์ที่อยู่หลังจุดสามารถตัดทิ้งได้โอเคนะครับไปที่ข้อสี่กัน ข้อสี่บอกว่าสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน ยี่สิบ ตารางเมตรและลึก หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรครูบอกแล้วว่าความลึกความหนาความสูงเป็นอย่างเดียวกันนะครับโจทย์อาจจะมาในรูปของความหนาอ่าเหมือนที่เราเคยเจอก้อนอิฐหนาหรือจะเป็นความลึกอ่าอาจจะมาความสูงให้เข้าใจว่าคือมันคือความสูงเหมือนกันนะครับอ่านะครับสูตรการหาปริมาตรนะครับเหมือนเดิมนะลูกอ่าปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงอันนี้ให้เป็นพื้นที่ฐานมาเลยเยี่ยมมากอ่า พื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ พื้นที่ฐานให้มาเท่าไหร่ครับพื้นที่ฐานให้มา ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ แล้วความสูงให้มาคือ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรนะครับเอามาคูณกันนะลูกหนูถอดจุดเลยก็ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับสองนะครับครูเปาถอดศูนย์ออกก่อนเนาะสองตัวเลย สิบสองคูณสองเป็น ยี่สิบสี่ แล้วเติมศูนย์สองตัวก็จะได้เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับแต่อย่าลืมว่าอันนี้เป็นสองตำแหน่งหนูก็ต้องใส่จุดสองตำแหน่งนะครับซึ่งหนึ่ง สองและใส่จุดมันจะได้เป็น ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่ง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับเลขอะไรนั่นเอง ยี่สิบสี่ เพราะว่าศูนย์ที่อยู่หลังจุดทศนิยมถือว่าไม่มีค่าสามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะครับก็ตอบว่า ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์นะครับปริมาตรเป็นลูกบาศก์อันนี้เป็นลูกบาศก์เมตรครับตัวคำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ รบจุดมจุดตัวย่อเนาะก็คือ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองอ่าต่อไปข้อที่ห้านะครับกระถางทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดภายในได้พื้นที่ฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางเซนติเมตรและสูง สี่สิบสอง เซนติเมตรเหมือนเดิมมารุยต่อครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมมาปริมาตรนะครับสูตรคือพื้นที่ฐานคูณความสูงจำได้แล้วเนาะหลายข้อแล้วเนาะอ่า พื้นที่ฐานนะครับคูณความสูงนะครับ โอเคนะครับพื้นที่ฐานคือเท่าไรพื้นที่ฐานบอกมาแล้วเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตารางเซนติเมตรความสูงเป็น สี่สิบสอง แน่นอนครับตั้งคูณดีกว่านะครับ ด้วยความรวดเร็วหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคูณสี่สิบสองนะครับทดเลย สอง หก สิบสอง สองทดหนึ่ง เก้า สอง สิบแปดทดหนึ่ง สิบเก้าทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สองทดหนึ่งเป็นสามเติมศูนย์ที่หลักสิบก่อน สี่ หก ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง สี่ เก้า สาม หกทดสองเป็นสาม แปดใส่แปดทดสาม สี่ หนึ่ง สี่ทดสามเป็นเจ็ดนะครับแล้วมาบวกกันเป็นสอง เก้าบวกสี่เป็นสิบสามทดหนึ่ง แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งนะครับเจ็ดทดหนึ่งเป็นแปดตอบว่า แป พันสองร้อยสามสิบสอง นั่นเอง นี่คือคูณเรียบร้อยแล้วนะครับ หน่วยของมันเป็นหน่วยปริมาตรเป็นลูกบาศก์นะครับ อันนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรก็ลูกบาศก์เซนติเมตรนำหน้าด้วยลูกบาศก์ตลอดนะ ถ้าเป็นปริมาตรก็เป็นรบจุดสมจุดก็ซึ่งย่อมาจากลูกบาศก์เซนติเมตรเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับในแบบฝึกหัดนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เห็นปะเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า แบบฝึกหัดต่อไปนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับ เจอกันในคลิปถัดไป